ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีจริงๆ เพราะว่าเป็นความสำเร็จผลงานวิจัยโดยคนไทยที่จะสามารถต่อยอด แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตผลทางการเกษตรของไทยด้วยนวัตกรรมนะคะ เขาบอกว่าเป็นการผนึกกำลังของบริษัทควอนตัมไบโอเทคจำกัด ในฐานะบริษัทสตาร์ทอัพของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือว่า สวทช กับบริษัท The Icon Group ซึ่งเป็นบริษัทหนึ่งเดียวของไทยที่ได้รับเอกสิทธิ์ในนวัตกรรม สารสกัด Bioactivist ภายใต้แบรนด์ Boom ไอ ซี นะคะ เขาบอกว่านี่คือก้าวสำคัญในการพัฒนาผลงานวิจัยของคนไทย แล้วก็ต่อยอดทางการตลาดแบบไม่หยุดยั้งด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ ดรสวงสมานหมู่เนี่ย บริษัทควอนตัมไบโอเทคจำกัด แล้วก็บิ๊กบอสนะคะ บิ๊กบอสพอวรัตพล วรัตวรกุลนะคะ บริษัท The Icon Group จำกัดเนี่ยก็ได้ร่วมเซ็นลงนามนะคะ เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ หรือเรียกว่า เอ็ม โอ ยู นะ ไปเมื่อวันนี้เองนะคะ เป็นการลงลายมือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ณ ลานเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ครับผมก็แน่นอนนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายคนจับตามองครับก็คือการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ที่เรียกว่าฮอตที่สุดในนาทีนี้นี่นะฮะ พีพีกฤษฏ์นะครับ แฟนคลับก็ไปจับจองพื้นที่กันโอ้โหเต็มลาน
อืม
นี่เห็นไหมฮะเสียงนี่กรี๊ดสนั่นนะครับเป็นการตอกย้ำความสำเร็จนะฮะที่เกิดขึ้นในความร่วมมือในครั้งนี้โอ้โห นี่
ก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรต่อยอดใช่ไหมแล้วก็เป็นข่าวดีของเกษตรกรด้วยนะคะ
อืม
ครับ
ก็ต้องมีการใช้นวัตกรรมมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น
อืม
นะคะ
นะ